ทางการญี่ปุ่นออกคำสั่งนะคะให้มีการอพยพประชาชนกว่า 68,000 คน ในจังหวัดคุมาโมโตะและโออิตะ ซึ่งตั้งอยู่บนเกาะเคียวชูออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ หลังจากที่เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องจนทำให้หลายพื้นที่นั้นถูกโคลนถล่มและจมอยู่ใต้น้ำ โดยล่าสุดสำนักข่าว NHK นะคะก็ได้รายงานว่าพบผู้เสียชีวิตแล้ว 6 รายนะคะ แล้วก็ยังมีประชาชนอีกกว่า 20 คนนั้นสูญหาย โดยในขณะนี้นะคะยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบางพื้นที่ของจังหวัดคุมาโมโตะสามารถวัดปริมาณน้ำฝนได้ถึง 507 มิลลิเมตรในระยะเวลาเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้นทำให้การอพยพประชาชนนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นก็พยากรณ์อากาศว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้จะยังคงมีฝนตกหนักลงมาอีก ดังนั้นประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัย ควรเตรียมพร้อมรับกับสถานการณ์เลวร้ายที่อาจเกิดขึ้น สำหรับเหตุน้ำท่วมและฝนตกหนักที่เกิดขึ้นในจังหวัดคุมาโมโตะและโออิตะในครั้งนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และถือเป็นเหตุน้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศ โดยกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นได้ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ประชาชนส่วนหนึ่งยังคงยืนยันที่จะอพยพออกจากพื้นที่ เนื่องจากเป็นห่วงทรัพย์สินของตนเองค่ะ